นี่ หนังสือชื่อว่า Stop Reading เดี๋ยวนี้ผมก็อ่านอ่านในอ่านในเนี่ยแท็บเล็ต หนังสือหนังสือเขียนโดย Rolf Dobelli Rolf Dobelli นี่เป็นคนที่เขียนหนังสือชื่อว่า ศิลปะแห่งการคิดเที่ยง ผมโคตรชอบเลยหนังสือเล่มนี้ The Art of Thinking Clearly ก็คือหนังสือคนนี้หนังสือเล่มนี้นะเขียน อะไรอะหนังสือเล่มนี้เนี่ยขายเป็นหลายล้านเล่มทั่วโลกอะ ได้รางวัลอะไรเพียบเลยในนั้นนะมีประมาณเก้าสิบเก้าเรื่องที่มนุษย์ชอบคิดพลาด แล้วก็ผมก็อ่านโอ้โหโคตรชอบเลยมันเหมือนกับที่พระพุทธเจ้าสอนอะแต่มันเหมือนกับว่าเอามาปรับใช้กับยุคสมัยใหม่ไง
อืม
แล้วข้อหนึ่งมีข้อหนึ่งข้อหรือสองข้อที่เขาพูดในนั้นอะ ที่บอกว่ามนุษย์คิดไม่เที่ยงเพราะอ่านข่าว มนุษย์คิดไม่เที่ยงเพราะอ่านข่าว เพราะเมื่อไหร่ที่คุณอ่านข่าวคุณได้ข้อมูลบิดเบือนมากเพราะว่า
มันแล้วแต่คนเขียนอะ มันแล้วแต่ใครเขียนด้วยมันแล้วแต่สำนักไหนเขียน
ใช่ ใช่ ไม่แล้วจริงๆใช่ใช่ใช่จริงจริงอันนี้ถูกต้องเพราะว่าหนังสือพิมพ์เนี่ยส่วนใหญ่ถูกจ้างถูกสปอนเซอร์สปอนเซอร์สามารถที่จะบิดเบือนข้อมูลอะไรบางอย่างได้
มันแล้วแต่ใครจ้างให้เขียนด้วยโอ้แรง แรง
ก็จ้างคนจ้างจ้างบางคนบางทีสปอนเซอร์เป็นเจ้าของสำนักพิมพ์เองเลยด้วยซ้ำ
แรง <laughs>
เข้าใจป่ะจริงๆเขาเอ่อเอ่อ ในในในยุโรปเงี้ยหรือว่าอเมริกาก็มีหลายเจ้าหลายคนที่คนรวยมากก็ซื้อสำนักพิมพ์ซื้อหนังสือพิมพ์เลยแจ็คหม่าก็ซื้อสื่อของตัวเองเอ่อ เจฟเบซอสก็ซื้อสื่อของตัวเอง
อืม
เข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นคุณอ่านข่าวคุณกำลังได้ข้อมูลที่บิดเบือน เพราะฉะนั้นเอ่ออ่ะกลับมาที่เดิมของเราก็คือหนึ่งชั่วโมงแรกสามสิบวันนะคุณอยากบังข้างเลยใช่ไหมคุณอยากเป็นมนุษย์ที่แม่งมีมันสมอง genius ไหม genius กว่าคนที่แม่งสูงเรียนสูงสูงอีกอะเรียนสูงสูงได้เกรดดีๆอะ genius กว่านั้นอะ หยุดอ่านข่าว หยุดดูข่าวหยุดเป็นทาสเขาซะหยุดเป็นผู้ถูกกระทำแต่จงเป็นผู้กระทำแล้วคุณก็อาจถามว่า คุณบัณฑิต แล้วจะให้ผมทำอะไรหนึ่งชั่วโมงถ้าไม่จับมือถือไม่อ่านข่าวเลยคุณผมจะให้ผมทำอะไร หนึ่งชั่วโมงแรกนะจ๊ะ ออกกำลังกาย
อืม
ตื่นขึ้นมาออกกำลังกาย ตื่นขึ้นมาปุ๊บเต้นคืออะไรอ่ะให้ให้ร่างกายมันมีมัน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 คือมันนอนมานานไงมันก็ให้มันมันกระชุ่มกระชวยให้มันแบบมีผมส่วนใหญ่ผมก็เต้นกระโดดแทมโพลีนเอาใช่ไหมมันมันเร็วที่สุดอะสำหรับผมนะแต่ว่าคุณถ้าคุณอยากวิ่งอยากอะไรก็แล้วแต่คุณนะครับแต่ว่าบางคนใช้โยคะนะอย่างแมรี่ก็ทำโยคะทุกวัน แต่ข้อสำคัญคือดูแลตัวเองก่อน นี่แหละคือ powerful ที่สุดแล้วคือไอ้ตรงเนี้ย machine อันเนี้ยคือร่างกายของคุณหัวของคุณสมองของคุณมันคือ machine มันคือแบบอะไรอ่ะ มันคือสิ่งที่แบบจะไป center มันเป็นศูนย์กลางของการผลิตทุกอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้แม่งต้อง top form เว้ยทั้งร่างกายทั้งสมองแม่งต้อง top form เพราะฉะนั้น
นี่ทำเหตุผลที่อาจารย์เอาแทมโพลีนไว้ในห้องนอน
ใช่พี่
คือตื่นแล้วก็กระโดดเลยนี่คือชีวิตจริงนะคะ
ทันที
ในห้องนอนอาจารย์บัณฑิต อาจารย์บัณฑิตเอาแทมโพลีนไว้ข้างเตียงนอน
ใช่ ใช่
วันนี้คุณรู้ความลับที่แสนแพงมากๆแล้วนะ
<laughs>
เราจะเห็นน้องจอยชอบอยู่ในห้องอาจารย์
ใช่กระโดด
แล้วก็กระโดดแทมโพลีน
ใช่ผมจะไม่ให้เขานอนดูหนังเขาจะชอบดูการ์ตูนอะไรของเขาไงแต่จะไม่ให้เขานอนดูเฉยๆต้องให้เขากระโดดอะไรไปด้วยมันจะได้แบบไม่ไม่
อืม
ไม่แบบ inactive ไงแบบกลายเป็น เอ่ออะไรอะเด็กมันจะชอบอยู่เฉยๆนอนดูอะไรเงี้ยไม่ค่อยชอบ
เข้าใจ ให้ active เข้าไว้
แต่ประเด็นก็คือว่าผมอยากจะให้ข้อหนึ่งชั่วโมงแรกเนี่ย มันคือเรื่องของกูก่อนเลยเข้าใจปะเดี๋ยวผมพูดอีกทีนะ หนึ่งชั่วโมงแรกห้ามจับมือถือห้ามเป็นเรื่องของคนอื่น เวลาคุณจับมือถือปุ๊บมันกลายเป็นเรื่องของคนอื่นละมันกลายเป็นคุณตอบโจทย์โลกนี้แล้วคุณคุณพูดถูกกระทำแล้วเวลาหนึ่งชั่วโมงแรกเป็นแบบไหนมันจะเป็นแบบนั้นทั้งทั้งวันเลย
อืม
ผมพูดอีกทีนะทำไมมันโคตรสำคัญเพราะหนึ่งชั่วโมงแรกมันเป็นแบบไหน มันจะเป็นแบบนั้นทั้งวัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณตื่นเช้าขึ้นมากลายเป็นผู้ถูกกระทำเป็นผู้รับใช้ คุณจะเป็นผู้รับใช้ทั้งวัน คุณเคยฟังดรสตีเฟนคาวีป่ะเจ็ดอุปนิสัยอะนิสัยแรกคืออะไร Be proactive จงเป็นผู้กระทำ
อืม
จงเป็นผู้ลงมือทำเพราะฉะนั้นหนึ่งชั่วโมงแรกดูแลร่างกายดูแลสมองดูแลจิตใจ มีแค่นี้
อืม
ดูแลร่างกายนี่ไอสิ่งนี้มันจะต้องเป็นแบบเหมือนกับรถที่แม่งพร้อมเสมอรถแข่งที่แม่งเจ๋งที่สุดอะทั้งสมองทั้งจิตใจทั้งใจใจก็คืออารมณ์ของเราอารมณ์ก็ต้องดีด้วยอารมณ์ดีทำไงขอบคุณก่อนเลย ขอบคุณก่อนดูสิ่งสวยๆงามๆขอบคุณเรื่องผมจะมีต้นไม้มีดอกไม้อะไรอยู่ในบ้านอยู่ใกล้ๆริมแม่น้ำเจ้าพระยามันดูแล้วมันก็สดชื่นชื่นใจใช่ไหมแต่คุณไม่มีก็อ่าดูต้นไม้ดอกไม้อะปลูกไว้แล้วก็ แค่ appreciate แค่เห็นคุณค่าดอกไม้ต้นไม้สิ่งที่แบบสวยงามของโลกนี้แค่นี้เราก็สดชื่นขึ้นมาได้แล้วนะแล้วก็อย่าลืมดื่มน้ำอันนี้ก็ดูแลร่างกายตัวเองดื่มน้ำเยอะๆเพราะว่าคุณเพิ่งไปทะเลทรายมาไม่ได้กินน้ำมาแปดชั่วโมง
อืม
คุณเพิ่งไปทะเลทรายมาคือดื่มน้ำผมกินน้ำเป็นลิตรเลยอ่ะผมดื่ม
อาจารย์ดื่มน้ำสักหน่อยไหมคะ
จริงด้วย <laughs>
เออไอ้น้ำพี่หน่อย
นี่เขาบอกว่าได้รับได้รับข่าวร้ายตอนนี้ทำไงคะ
ต่อเลย
อย่าไปให้พลังกับมัน อย่าไปให้พลังกับมัน เอ่อ ผมมีคาถาอีกอันหนึ่งโอเคคาถานี้โคตรดีโอเคคาถานี้โคตรดี
อืม
ผมเอ่อ เอ่อใช้ใช้กับตัวเองตลอดเวลาเลยนะครับทุกคนแล้วก็เอ่ออยู่มาถึงอายุห้าสิบปีเนี่ยอยู่มาถึงอายุห้าสิบปีตอนนี้เนี่ย ชีวิตโคตรดีอ่ะ
อืม
จริงๆมันไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรเข้ามาที่แบบ มันมีเข้ามีมีเรื่องท้าทายเข้ามาตลอดเลยก็มีนะมีเรื่องท้าทายเข้ามาในชีวิตนะก็มีผมไม่เล่าเท่านั้นเองทำไมรู้ป่ะ คุณสังเกตคำนี้ไหม ผมไม่เล่า
แพง
ยิ่งเล่า ก็คือการใส่ใจ
อืม
ยิ่งเล่าก็ยิ่งการไปสร้างเพิ่มขึ้น เวลาคุณเอามาเล่าเดี๋ยวเวลาเฮ้ยกลัวเฮ้ยกลัวไปเล่าให้คนนี้ฟัง เล่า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 คนนี้ฟังเจอหน้าใครก็เล่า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  เอาละ ไอสิ่งที่แม่ง ไอสิ่งที่กลายเป็นหนึ่งมีหนึ่งหยดน้ำกลายเป็นหนึ่งสองเป็นสามเป็นสี่เป็นห้าเป็นเขานี้เริ่มขยายใหญ่ขึ้น เวลาผมไม่ชอบอะไรผมไม่พูดถึงมัน
อืม
ผมพูดเฉพาะสิ่งที่อยากจะให้เกิดในชีวิต
อืม
แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะคุณควบคุมตัวเอง เราควบคุมตัวเองเราจะชีวิตคุณจะเปลี่ยนเลย
อืม
เรื่องอะไรที่มันเรื่องอะไรที่มันแบบว่าดูเหมือนเป็นเรื่องลบๆเข้ามาในชีวิต ผมก็จะ มองมันแล้วก็บอกว่า all is well
อืม
เข้าใจคำว่า all is well ไหม all is well
ทุกอย่างกำลังไปได้สวย
ทุกอย่างดี ทุกอย่างจะเป็นจะลงเอยด้วยดี
อืม
ไม่ต้องห่วงเรื่องสิ้นทุกอย่างจะลงเอยด้วยดีแล้วมันก็เป็น
แล้วอยู่ดีมันก็หายไป
แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริง
อาจารย์บอกจักรวาลก็อุ้มมันไปเฉยเลย
ๆใช่แล้วจักรวาลก็อุ้มไป
<laughs> ถูกต้อง
อะไรใครที่แบบว่ามีคนมุ่งมาเคยมาแบบว่าอะไรอ่ะคล้ายๆมุ่งร้ายอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
จริง
ถ้าเราแบบไม่ได้ไม่ได้คิดถึงเขาไม่ได้อะไรมากมายไม่แผ่เมตตาให้เขาไป สักพักพลังงานนั้นก็จะค่อยๆหายพลังงานที่ลบๆก็จะค่อยๆหายไป แล้วก็เหมือนกับเราถ้าถ้ามันจูนกันไม่ได้พูดง่ายๆถ้าคนนึงมีพลังความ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 ลบความเกลียดชังอีกคนนึงมีพลังความรัก มันจะจูนกันไม่ได้มันจะไม่เจอกัน คุณเข้าใจปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างในโลกมันคือพลังงาน แล้วถ้าเราไม่มีพลังใจมันคือจบหมดทุกอย่าง มีเงินก็ไม่ช่วย พูดอีกทีนะ ทุกอย่างในโลกนี้มันคือพลังงาน everything is energy เงินก็คือ energy เงินก็คือพลังงานทุกอย่างคือพลังงานหมด เมื่อไหร่แล้ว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 ทุกอย่างคือพลังใจของเรานั่นเองอะพลังใจพลังจิตของเราพลังกายสามอย่างเนี้ย พลังใจพลังจิตพลังกายสามอย่างเนี้ยถ้าคุณสามารถ coordinate คือเอาสามสามพลังที่นี้แล้วแม่งให้ไปอยู่ในทิศทางเดียวกัน ให้สามอย่างนี้ไปอยู่ในทิศทางเดียวกันคุณคือ the most powerful person คุณแม่งโคตรจะเป็นคนที่ทรงพลังเลย ไม่มีอะไรหยุดคุณได้เลยคุณพูดคำไหนมันคือคำนั้นเลย คุณเนี่ยคุณเคยอยากมีความรู้สึกแบบนี้ไหมผมมารู้สึกแบบนี้ทุกวันน่ะผมแบบรู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องฉันน่ะจะต้องระมัดระวังคำพูดของฉันบ้างมันทุกคำที่ออกจากปากของฉันมันต้องเป็นสิ่งประเสริฐทุกอย่างที่ที่ออกจากปากของฉันมันต้องเป็นอะไรที่ highest good เป็นคำเป็นสิ่งที่ดีที่สูงสุดผมจะถามตัวเองเนี่ยอันนี้ดีสูงสุดหรือยังเพราะอะไรที่ผมรู้สึกว่าช่วงนี้พูดอะไรออกจากปากมันกลายเป็นจริงหมด แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ผมคนเดียวนะ คุณเชื่อไหมว่า จริงๆมันเป็นพลังของพวกเราทุกคน
อืม
คุณช็อกไหมเนี่ย ผมอยากจะให้คุณเริ่มเริ่มเริ่มคิดตรงนี้สร้างสติให้ดีเพราะว่า ทุกสิ่งที่ฉันพูดออกไป มันไปสร้าง มันกำลังสร้างก่อร่างสร้างตัว มันเป็นพลังที่มองไม่เห็น แต่มันเป็นจริง พูดง่ายๆคือความคิดของคุณเนี่ย มันตกผลึกมาก่อน คุณไม่มีทางพูดอะไรไม่ได้ถ้ามันไม่ผ่านสมองมาก่อน โอเคปะ เวลาใครพูดเล่นๆอะไรเนี่ยมันแม่งผ่านสมองมาก่อนอยู่แล้ว ว่า บางทีใครมาโจ๊กกับคุณนะว่าอะไรนะ เฮ้ยพูดเล่นนะแต่อ้วนขึ้นมาสิบกิโลเนี่ย พูดเล่นพูดเล่น มันพูดเล่นมันมีความจริงอยู่ครึ่งหนึ่งอะใช่ปะล่ะมันต้องผ่านสมองมาก่อน ใช่ไหม เพราะฉะนั้นอะไรสมองของคุณความพูดมันคือการตกผลึกจากสมองมา แล้วพอออกมาเป็นปากออกมาในคำพูดมันเริ่มไปสร้างละ เพราะฉะนั้นระวังทุกคำพูดของเรา ทุกคำพูดของเรามันคือคาถามันคือคำสั่ง ให้ออกไปสร้างสิ่งนั้นในโลกของเรานะไม่ใช่ในในโลกทั้งโลกด้วย
อืม
ในโลกของคุณน่ะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นคุณพูดถ้าเกิดเราไม่ต้องเล่าอะไร เราเวลาอะไรที่ไม่ชอบรับข่าวร้ายมาไม่ต้องเล่าต่อ ไม่ต้องเล่าต่อ พูดแค่นี้ให้มันจบไปคือ ทุกอย่างจะไปได้ดี
อืม
ทุกอย่างจะไปได้ดี ทุกอย่างดีหมด ทุกอย่างประเสริฐหมดมันจะขึ้นชีวิตฉันขึ้นตลอด ทุกสิ่งนี้เกิดขึ้นเพื่อมันจะดันฉันขึ้นต่อ
อืม
อะไรที่ดูเหมือนเลวร้ายบอกใส่ใส่คาถาในตัวออกไป สิ่งนี้เกิดขึ้นเพื่อดันฉันขึ้นต่อ แล้วมันก็จะเป็นเช่นนั้น แล้วเมื่อไหร่ ที่คุณทำอย่างนี้บ่อยๆคุณจะเห็น power ของปากของคุณ แล้วเมื่อคุณเริ่มตระหนักถึง power ของปากของคุณคราวนี้ คุณควบคุมชีวิตของคุณเอง
อืม
มันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากโลกนี้มันเป็นโลกที่มหัศจรรย์คุณสร้างโลกของคุณได้เองได้เลย ผมสัญญาเรื่องนี้เป็นความจริง ผมทำศึกษาเรื่องนี้มาตั้งแต่เด็กตั้งแต่แบบเป็นเป็นอ่าเป็นเป็นวัยรุ่นอ่ะแล้วพยายามอยากจะประสบความสำเร็จที่ไปแบบประสบความสำเร็จสูงๆแบบฝรั่งเงี้ยไปแข่งกับฝรั่งแล้วผม ฝึกตัวเองนะครับแล้วแต่ว่าทุกคนทำได้ ทุกคนที่ฟังอยู่ไม่มีใครทำไม่มีใครทำได้ทุกคนทำได้เหมือนผมหรือเก่งกว่าผม อันนี้เป็น เอ่อเป็นสัจธรรมของมนุษย์นะครับ เรื่องนี้มันเป็น passion ของผมนะเรื่องของการสอนเกี่ยวกับเรื่องสมองทำไงให้สมองตัวเองสำเร็จนะครับแล้วก็เรื่องเรื่องที่สำคัญที่สุดเลยวันนี้วันนี้อยากจะแชร์พวกคุณก็คือว่าการใส่ใจเท่ากับการเชื้อเชิญ แปลว่าในหนึ่งชั่วโมงแรก หนึ่งชั่วโมงแรกถ้าคุณรีบอ่ะถ้าคุณอ่านข่าวแล้วเจอแค่ว่า ข่าวเรื่องมะเร็ง ข่าววันวันวันเสิร์ฟแต่เอ่ออะไรเสพมะเร็งโควิดโรคโน้นโรคนี้ไอ้คนนั้นทะเลาะกันคนนี้ทะเลาะกันข่าวการเมืองคนนั้นด่าคนนั้นขันด่าคนนี้ วันแรกชั่วโมงแรกของชีวิตคุณคุณเอาความวุ่นวายเข้ามาในชีวิตของคุณอะความที่คนทะเลาะกันเห็นคนทะเลาะกันเห็นเชื้อโรคเห็นโรคโน้นโรคนี้คุณเอาสิ่งนี้คุณก็ถามถามใจตัวเองว่าใจคุณมันสั่นอย่างนี้หรือเปล่า vibration ของคุณมันสั่นแบบกลัวๆหรือเปล่า
อืม
ถามตัวเอง เพราะฉะนั้นตอนเช้านี่มันต้องเป็นเวลาศักดิ์สิทธิ์เลยมันเป็นเวลาศักดิ์สิทธิ์ของทุกคน The hour of power ชั่วโมงแห่งพลังชั่วโมงแล้วชั่วโมงแห่งพลังนี่คือคุณจูนกับคลื่นที่สูงที่สุดของโลกคลื่นของจักรวาลคลื่นของที่สิ่งที่บางบางคนเรียกว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วแต่ความเชื่อของคุณนะครับถ้าคุณชอบไปนั่งสวดมนต์หรืออะไรก็ตามในกับพระพุทธกับกับพระพุทธรูปอะไรต่างๆก็อันนั้นก็ เลือกแบบนั้นก็ได้นะครับขอให้จิตใจคุณสงบและสะอาดแล้วก็คิดอะไรอีก direction ทิศทางชีวิตของคุณ
อืม
ผมจะสอนเรื่องนี้พวกนี้ทั้งหมดเลยนะผมมันเป็น คิดทิศทางชีวิตของเราคิดยังไง แล้วตั้งทิศทาง พูดง่ายๆหนึ่งชั่วโมงแรกของเราเนี่ยเราตั้งทิศทางให้มันถูกทุกครั้ง
อืม
แล้วทุกทุกวันเนี่ยคุณเหมือนทำงานแค่สามชั่วโมงเนี่ย เหมือนกับคนอื่นทำงานกันเป็น อาทิตย์อาทิตย์ คุณผมทำให้เป็นตัวอย่างละคือ ตั้งแต่เด็กเนี่ยผมตัดสินตัดสินใจว่าผมจะประสบความสำเร็จในชีวิตหนึ่งชีวิตเนี่ย เท่ากับคนอื่นใช้เวลาสามชีวิต ผู้ยินนะอันนี้ไม่ได้แบบอีโก้หรือว่าไม่ได้ยกตนข่มท่านอะไรนะ แต่ผมตัดสินใจตั้งแต่เด็กแล้วว่าเขาฮีโร่ของผมเอ่อจะเอ่อเป็นเอ่อ คนที่ชื่อว่าด็อกเตอร์อัลเบิร์ตชไวเซอร์ซึ่งจบด็อกเตอร์สามสาขา เป็นหมอด้วยเป็นนักดนตรีด้วยเป็นอ่า เอ่ออีกอย่างหนึ่งจำไม่ได้ละ <laughs> แต่ว่าเขาจบด็อกเตอร์สามสาขาผมบอกโอ้โหประทับใจมากเลยผมเลยคิดว่าชีวิตนี้ฉันอยากประสบความสำเร็จ เท่ากับคนคนหนึ่ง ประสบความสำเร็จสามอย่างในชีวิตเออใช้ใช้ชีวิตใช้ชั่วชีวิตสามชีวิตต้องพูดง่ายๆต้องเกิดสามชาติอ่ะโอเค
อืม
คุณอยากเป็นแบบนั้นไหม ผมถามคุณอย่างเงี้ย แล้วผม เป้าหมายของชีวิตของผมเลยคือต้องการสร้างคนสำเร็จมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ในประเทศไทยอันนี้มันไม่เกี่ยวกับเงินละผมบอกได้เลยมันไม่เกี่ยวกับเงินเงินที่เข้ามาเนี่ยส่วนหนึ่งผมเอาบริจาคส่วนหนึ่งก็เสียภาษีตามกฎหมายทุกอย่างนะครับบริจาคก็บริจาคเยอะด้วยต่อปีแต่ผมก็ไม่ได้มาเอ่ออะไรเยอะเอ่อบอกทุกคนเยอะมากแต่ว่า เรามีบัญชีเป็นหลักฐานชัดเจนอยู่แล้วนะครับทุกปีทุกปีผมจะบริจาคให้กับการกุศลที่แต่ประเด็นก็คือว่าสรุป เป้าหมายของผมคือสร้างทุกคน ให้ ประสบความสำเร็จ และมันต้องเป็นประสบความสำเร็จแบบ ไม่ไม่เคยเกิดแบบนี้มาก่อน ยุคนี้เป็นยุคที่แสงสว่างเยอะที่สุด เป็นยุคที่แสงสว่างเยอะที่สุดในประเทศไทยไม่ผมต้องการเป็นคนที่แบบว่า
มันเป็นแบบนั้นอยู่ตอนเนี้ย
เออนะ
ใช่
แล้วก็เหมือนกับว่าเราเปลี่ยนโลกด้วยกันนะคุณกับผมมาเปลี่ยนโลกด้วยกัน ผมต้องการสร้างให้คุณให้เก่งเท่าผม หรือไม่ก็เก่งมากกว่าผมเพื่อที่จะ
อืม
คุณไปสอนคนอื่นต่อได้แล้วเรามาช่วยกันเปลี่ยนประเทศใช่ไหมล่ะมันมีมันมันมันจะดีอะไรไอ้ถ้าผมเอามาห่วงวิชาไว้คนเดียว หรือกูเก่งอยู่คนเดียว แล้วก็คนอื่นไม่คนอื่นมึงห้ามขึ้นมานะคนอื่นมึงยังเก่งเหนือกูนะ หรือว่าสกัดคนอื่นมันก็ไม่โอเคอะแต่ผมบอกเลยทุกอย่างเนี่ยมันดีกว่าถ้าเกิดเราทุกคน มีความคิดแบบนี้ ผมอยากจะปลูกฝังความคิดแบบนี้ให้กับพวกเราทุกคนด้วยว่าไม่ต้องอิจฉาใครเลย เพื่อเมื่อไหร่ที่คุณแบบสร้างคนขึ้นมาอย่างตอนแรกผมเห็นลุงเนี่ยผมก็มีความคิดอย่างเดียวก็คือไม่ได้ห่วงอะไรครับไม่ได้ห่วงวิชาลุงเลยนะครับ
อืม
ก็คือแบบ <laughs> ลุงมาเจอผมเป็นผมก็ถ่ายทอดให้หมดเลย ถ่ายแบบว่ามีมีรู้อะไรมาหมด ผมก็ถ่ายทอดให้เขาหมดเลย จนเดี๋ยวนี้ทุกลุงไปเติบโตเป็นแบบเป็นเป็นอาจารย์ที่มี ลูกศิษย์ลูกหาเต็มไปหมดที่รักเขาแล้วก็มีอิทธิพลในทางดีมากนะครับ ก็เป็นความภูมิใจของผมอย่างหนึ่งและผมต้องการสร้างแบบนี้เยอะๆสร้างแบบ <laughs> น่ารักที่สุด
<laughs> อาจารย์ขาทีนี้คือว่าคุณกากเนสถามว่า
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าตื่นมาไม่ได้แบบว่านั่งสมาธิหรือสวดมนต์อะแต่ว่าถ้าตื่นมาแล้วฟังอาจารย์ได้ไหมครับเป็นคลิปแรก
อืม ใช่ผมเป็นอะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องที่ดีอะไรที่มันที่สิ่งใดที่เป็นเรื่องที่ดีงามเออเวลาผมอัดอัด
ได้สิ
audiobook อ่ะผมบอกได้เลยว่าเวลาอัด audiobook หรืออัดคลิปหรือทำทำคอร์สอะไรต่างๆเนี่ย สิ่งที่ผม มันเป็นแบรนด์ของผมเลยนะก็คือว่าเป็นชื่อเสียงของผมก็คือว่ามันจะต้องเป็นเรื่องที่ดีและถูกต้องเป็นสัจธรรม
อืม
ถึงจะใส่เข้าไป
อืม
เพราะว่าเพราะว่ามันคนสามารถที่จะกลับมาฟังได้ตลอดเวลาถูกปะถ้าเกิดมีข้อมูลอะไรที่ผิดอยู่ในนั้นมีอะไรที่ไม่ดีงามอยู่ในนั้นมีอะไรที่เอ่อ พูดไม่จริงอยู่ในนั้นเนี่ยถึงแม้มีหนึ่งอัน ทั้งหมดมันเสียหมดเลย สิ่งที่ผมทำมากี่ชั่วโมงมันเสียหมดเลยเพราะว่าเห็นไหม ไอเนี่ยสิ่งคำนี้ที่อาจารย์พูดบัณฑิตมันไม่จริง มันไม่ใช่สิ่งดี ทั้งหมดที่ผมสร้างมา มันมีรอยเปื้อนหมดเลย แบรนด์เสีย เพราะฉะนั้นผมจะระวังมากอะไรอะไรที่ก่อนจะอัดลงไปมันจะต้องเป็นอะไรที่ดีงามและและถูกต้องเป็นสัจธรรมสัจธรรมหมายความว่าอะไรไม่เปลี่ยนแปลง ไม่เปลี่ยนแปลงตามกาลสมัยไม่เปลี่ยนแปลงตามยุคสมัยไม่เปลี่ยนแปลงตามเชื้อชาติต่างๆหรือศาสนาต่างๆมันเป็น ธรรมะที่เป็นสัจจะเป็นความจริง นี่แหละที่สิ่งสิ่งที่ผมสอน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งอะไรที่คุณฟังในตอนเช้าขอให้มันทำให้คุณเบิกบานใจคุณเช็คได้
อืม
อะไรที่ทำให้คุณเบิกบานใจ
อืม
อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกดี
อืม
รู้สึกมีพลัง
อืม
นั่นแหละแล้วผมบอกรู้เลยไหมคุณรู้ไหมทรัพยากรอะไรที่ที่สำคัญที่สุดของมนุษย์ ยิ่งเหนือเงิน ทรัพยากรที่เหนือเงิน คือพลังใจ ทรัพยากรนี้ ถ้าคุณมีคุณสร้างเงินเท่าไหร่ก็ได้ เป็น mission ของชีวิตผม เป็นอะไรที่มันมันเหนือเงินไปแล้ว แล้วผมอยากจะให้ทุกคนน่ะได้เสพพวกนี้เยอะๆนะครับ เสพบ่อยๆ เสพซ้ำๆเพื่ออะไร เพื่อคุณจะได้มีไกด์กับชีวิตไง คุณจะได้รู้ว่าอะไรว่าแม่งเป็นเรื่องที่ไม่โอเค
อืม
อะไรเวลาเราอ่านข่าวเนี่ยมันข่าวมันขยะเต็มไปหมดเลย แล้วมันก็เปื้อนแปดเปื้อนไปด้วยความเห็นของเขาอ่ะ
อืม
คุณเข้าใจว่าเป็นแปดเปื้อนไปด้วยความเห็นของคนเขียน ซึ่งแต่ละคนเขียนมันก็มีวาระอะไรของเขาบางคนนะ พี่อ่านแล้วก็แบบโอ้โหนี่มัน คือไงอะโปรโมทให้คนยากจนเพิ่มขึ้น
อืม
คนเขียนเองก็จนด้วย
อืม
คนเขียนเองก็ เงินเดือนไม่เท่าไหร่ แล้วคนเขียนก็มาสรุปข่าวสรุปหรือสรุปอะไรก็ตามที่มันทำให้คนอ่าน ถ้าเขาไม่มีสติจริงๆ คนอ่านก็จะไปจนต่อ
อืม
ใช่ไหม
อืม
เออก็ต้องมีเงินลงทุนนะ ถ้าไม่มีเงินลงทุนก็จะรวยไม่ได้ ไม่จริง
อืม
ไม่จริง คน ถ้าคุณมีสมองคุณมีพลังใจ คนนะที่มีเงินลงทุนอยากจะเอาเงินมาให้คุณเยอะแยะ
อืม
ถ้าคุณมีสมองและพยายามมีมีมีแรงบันดาลใจ มีมีมีอะไรมีความมุ่งมั่น อยากจะทำให้ไอเดียนั้นเป็นความจริง หรือทำให้เงินลงทุนของใครเนี่ยงอกเงย มีคนจะเอาเงินให้คุณเยอะแยะ เนี่ยพี่อยากจะสอนเรื่องคอร์สนี้มากเลยเพิ่งเพิ่งเพิ่งมาทบทวนเนี่ยไอไอ เอ่อสมองของเราเนี่ย super brain พี่อยากจะสอนเรื่อง super brain super success
โห
ทำยังไง
เอาดิ
<laughs> ชอบไหมชอบชื่อนี้ไหมเนี่ย
ชอบ Super Brain Super Success
เนี่ยตอนนี้กำลังเตรียมเนื้อหาอยู่แบบว่าทำยังไงทำผลิตพลังสมองของเราเนี่ยให้แม่งแบบเนรมิตสิ่งต่างๆได้ แล้วก็จำแม่น แล้วก็แบบเอ่อเรียนรู้อะไรเร็วๆเนี่ยมันอยากจะอยากจะสอนเรื่องนี้มากเลยเพราะผมแพ้
จัดค่ะต้องจัด
passion ตั้งแต่เด็กแล้วนะพี่ชอบแบบแบบ
เพราะว่ามนุษย์ทุกคนมีสมองค่ะ
อืม
ต้องเรียน
ใช่ใช่แต่แต่ไม่เคยมีใครสอนว่าเรียนยังไงไง
ใช่ ต้องเรียนนะคะถ้าคอร์สนี้เปิดเนี่ยเพราะมนุษย์ทุกคนมีสมอง
ส่วน ใช่ <laughs> จริง แล้วก็เราสามารถใช้สมองของเราสร้างความสำเร็จได้อย่างเนี้ยอย่างอย่างแค่
ชื่ออะไรนะขออีกที
Super Brain Super Success
Super Brain Super Success
อืมดีไหมยิ่งยิ่งยิ่งฉลาดยิ่งอะไรนะ
อยากเรียนพิมพ์เลย Super Brain Super Success
ใช่อะไรพลังสมองสิบสองเท่านั่นแหละเป็น The Course จริงๆอยากจะสอนเด็กๆด้วยจะแบบเด็กเด็กเอ่อรุ่นใหม่อ่ะเด็กพวกมหาลัยอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม อืม
เขาไม่รู้อ่ะว่าสมองของเขาเขาสามารถทำให้มันโล่งทำให้มันจำอะไรง่ายๆทำให้เรียนภาษายังไงเรียนอะไรเงี้ยผมอยากจะไม่คอร์สเนี้ยโคตรอยากเปิดเลยไว้
เปิดเลยดิพูดขนาดนี้ขยี้ขนาดนี้นี่อยากเรียนเลยนะ
เหรอ
อ้าวก็พูดเองว่าสอนเด็กก็ได้
อืม
เอ่อคนมหาลัยก็ได้
ใช่
แล้วพวกเราที่เราเติบโตมาแบบมีขยะในสมองเยอะอะเราก็อยากกำจัดมันทิ้งนะ
ทุกคนทุกคนทุกคนจริงๆเรียนได้เอ่อ
เราก็อยากกำจัดมันทิ้งนะ
อืม
จริงไหมแม่จะได้ร้อยล้านพันล้านเร็วๆจริงป่ะทุกคน
ใช่
อ่ะมันสำคัญนะถ้าในสมองมีแต่ขยะแล้วจะเอาไอเดียดีๆมาจากไหนจะเอาไอเดียร้อยล้านมาจากไหน
อืม ใช่อ๋อ จริงส่วนใหญ่เขาไปโฟกัสเรื่องไม่ไม่ไม่เป็นเรื่องแล้วจริงๆคนส่วนใหญ่
จริง
ช่วงนี้เนี่ยจริงๆเรื่องเรื่องที่พี่อยากสอนคือเรื่องโฟกัสด้วย เพราะคนส่วนใหญ่นะผมบอกได้เลยในยุคนี้นะฟังดีๆยุคนี้เนี่ย เป็นยุคที่คนแม่งขาดโฟกัสมาก โฟกัสไม่เป็น อ่ะถ้างั้นก็เดี๋ยวจะ สรุปนิดนึง จะบอกว่าพลังโฟกัสของคุณมันสำคัญแค่ไหน เพราะว่าคุณมนุษย์เราเนี่ยมันโฟกัสไม่ได้ไม่กี่อย่าง
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะสอนในคอร์ส Super Brain เนี่ย จะสอนวิธีการที่คุณจะโฟกัส เอาเฉพาะเรื่องที่คุณที่สำคัญสำหรับคุณ เรื่องที่มันจะเปลี่ยนชีวิตของเรา แล้วก็เรื่องอะไรที่ไม่ใช่เรื่องจริง ๆ แล้วเนี่ยคอร์สเนี้ยจะสอนอะไรหลายอย่างนะเช่นก่อนวิธีการใช้สมองซีกขวา
อ
เพราะบางคนส่วนใหญ่เนี่ยทั้งชีวิตมันใช้แค่สมองซีกเดียวใช่
ืม ซีกซ้าย
แล้วเขาจะชอบนิยามตัวเองว่าฉันฉันเป็นคนไม่มีความคิดสร้างสรรค์หนึ่งในเรื่องที่ผมต้องสอนคุณก็คือเรื่องโฟกัส
อืม
โอเคไหมถ้าใครอยากเรียนวันนี้เนี่ยเอาลงเป็นออนไลน์ก็ได้ Super Brain Super Success เปลี่ยนโปรแกรมสมองให้สำเร็จ
ใช่ Super Brain
สิบสอง เท่า
เปลี่ยนโปรแกรมสมองให้สำเร็จ สิบสอง เท่า
เออ อันนี้เนี่ยจริงๆ พี่พี่ตั้งใจจะสอนมาตั้งนานแล้วอัน
ให้เป็นอัจฉริยะเลยได้ป่ะ
เอาอันนั้นเลยเหรอ เอาคำนั้นนะ
เฮ้ยมัน มันจะเป็นอัจฉริยะได้เลยนะเนี่ยเพราะอาจารย์ใช้คำว่า
โอเค
reprogram
Reprogram your mind for success
ว้าว
อืม
สุดยอด
ไม่วันนี้ไม่ได้ตั้งใจมาเปิดคอร์สนี้นะ อันนี้พูดกันตรงๆ แต่ว่าผมมาคือจริงๆ ในในในโน้ตของผมเนี่ย เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูก็ได้ เพื่อเป็นการ proof ว่าผมไม่ได้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันอยู่ในใน pipeline หรือว่าในความคิดของผมอยู่แล้วที่อยากจะเปิดคอร์สนี้เนี่ยนั่นเขียนไว้เลยเนี่ยวันที่ สิบ วันที่ สิบ เดือนมีนา เนี่ยคอร์ส Super Brain Super Success เปลี่ยนโปรแกรมสมองให้สำเร็จ สิบสอง เท่า
เฮ้ย
พี่เขียนไว้ในโน้ตของตัวเองแล้วว่า อันเนี้ยฉันอยากสอนมากเลย ซี เอฟ แล้วก็โอนเงินเลยนะครับ ทุกคนระวังมิจฉาชีพนิดนึงบางทีเขาจะชอบทักคุณไปนะครับอย่าให้เขามีมีเบอร์บัญชีเดียวเท่านั้นก็คือเบอร์ บัญชี
Inspire Music จำชื่อนี้ไว้ ถ้าไม่ใช่ชื่อบริษัท
ใช่
Inspire Music ไม่ต้องโอนนะจ๊ะ
อืม ใช่แล้ว
โอเค
โอเค เออไอช่วยเปลี่ยนชื่อคอร์สหน่อยได้ปะเป็น Super Brain Super Success นะครับ โอเค คนที่ Line แอดหรือ Youtube หรือ ไอ จี แล้วก็ TikTok นะครับ โอนเงินที่ Line แอดเลย
คุณ